ที่มองหน้าทำปากใหญ่เลย พิธีกรบ้าๆอะไรก็ไม่รู้เออเออเอาละครับต่อไปเป็น อ่า นี่ฮะเป็นลาบราดอร์ไทยนะ ใหม่ใช่ไหมฮะ <laughs> สุนัขพันธุ์นี้ต้องระวังนิดหนึ่งฮะ ท่านใดที่เลี้ยงเด็กๆนะฮะต้องระวังเลยเพราะว่าเขาจะมีการที่เล่นนะ มีนะครับเป็นโรคแบบนี้อยู่ นะมือใหม่ครับมือใหม่ครับมือใหม่เนาะมือใหม่ครับมือใหม่ โอเคครับเห็นมืออย่างนี้อยู่เข้ามาเลยครับเข้ามาในสนามเลย ของของเป็นของในสุนัขของ อ่าไม่ได้ครับ ใส่สายซะโดยดี อ่า บางคนบอกเอ๊ะทำไมต้องใส่สายไม่ใส่สายด้วยจะได้เปรียบเปล่าครับสุนัขวิ่งไวขึ้นครับ อ่าบางคนนี่ อ่ะขอเดินหน่อยก็ได้อ่ะเออหลุกเออได้ได้
เออเขามีความสุขมากเลย
เบาๆหน่อยนะครับอย่าให้สุนัขเกิดอุบัติเหตุนะโอ้จับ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 กอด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 เออแหมนี่ฮะต้องป้องกันด้วยนะครับต้องกอดเลยฮะ
ลาเลยไหม
อย่าให้สุนัข อ่าเกิดอุบัติเหตุ ครับ เอานะ เอาละครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งฮะ แก้วไม่ต้องลูกไม่มีคะแนนให้หรอกอืม สามเริ่มเลยครับ ไปเลยครับแก้วแก้วโอ้โหทำไมแก้วไวขนาดนี้โอ้โหแก้วไม่ธรรมดานะครับ อ้าวแก้วอุโมงค์ลูกอุโมงค์แวบ โอ้ แก้วแก้วนะครับเป็นสุนัขพันธุ์บางแก้วเรานะเอาแล้ว